เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
มาแล้วซุปเปอร์แวร์ศรีไทยไดเร็คเซลจัดรายการสินค้าลดราคาครั้งใหญ่ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งลดทั้งแถม วันที่ ห้า และวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง วันเท่านั้น ตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ห้า พฤษภาคม ถึงเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนมัธยม วัดดอนตูม ตำบลปากแรด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ศรีไทยไดเร็คเซล ได้นำผลิตภัณฑ์ ถ้วย ชาม เมลามีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรานกเพนกวิน และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียง มาช็อปสินค้ากันอย่างจุใจ ทั้งลดทั้งแถม โอกาสดีในรอบปี มีครั้งเดียว พบกันที่อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนมัธยมวัดดอนตูม ตำบลปากแรด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ห้า พฤษภาคม ถึงเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง วันเท่านั้น อย่าลืมอย่าพลาด สินค้าดีมีคุณภาพ เมลามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซุปเปอร์แวร์ ตรานกเพนกวิน เท่านั้น
Standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ